พลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดของไซตามะ คนที่แข็งแกร่งที่สุดของเรื่องของวันพั้นแมน บุรุษที่แข็งแกร่งแต่ไม่มีใครรู้จัก การต่อสู้แทบจะทุกครั้งพวกเราก็สังเกตเห็นแล้วว่าไซตามะไม่รู้สึกตื่นเต้นกับการต่อสู้เหล่านั้นเลย เพราะความแข็งแกร่งหรือความห่างชั้นมันมีมากจนเกินไปครับทำให้ไซตามะไม่จำเป็นที่จะต้องจริงจังกับการต่อสู้เหล่านั้น แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไซตามะนั้นรู้สึกตื่นเต้น และต้องจริงจังกับสิ่งเหล่านั้นเสมอๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อน แล้วเราไปเริ่มกันเลย ก่อนที่จะไปพูดคุยถึงความจริงจังของไซตามะก่อนอื่นก็ต้องไปพูดคุยเกี่ยวกับไซตามะเวอร์ชั่นที่ไม่จริงจังก่อนเช่นเดียวกันนะครับณช่วงเวลานี้การที่ไซตามะออกมามีบทมันจะทำให้สิ่งรอบข้างของไซตามะมันดูตลกไปด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะด้วยความที่แข็งแกร่งจนเกินไปมันเลยไม่มีความตื่นเต้นทำให้ไซตามะนั้นดูหน้าตาเบื่อหน่ายที่พวกเราเรียกกันว่าหน้าเอ๋อนั่นเองถึงแม้ว่าจะมีศัตรูที่แข็งแกร่งมากมายเพียงใดมีพลังสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างปล่อยแสงและทำลายโลกใบนี้ได้ก็ตามขนาดใหญ่บิ๊กบึ้มอย่างกับไททันพันเมตรเนี่ยแต่ด้วยความแข็งแกร่งของไซตามะมันก็เลยทำให้ตัวของเขาเองไม่สนใจกับพลังพวกนี้ครับมันดูจิ๊บจ้อยสำหรับไซตามะตัวใหญ่แล้วไงมีพลังที่สุดเวอร์วังแล้วไงเดี๋ยวก็หมัดเดียวจอดจะทำให้ไซตามะรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรในเมื่อไซตามะพลังมันแข็งแกร่งเกินไปพวกเราก็เลยจะเห็นเวลาที่มนุษย์ประหลาดโผล่ออกมาแล้วโผล่ออกมาในช่วงเวลาที่ไซตามะอยู่ณบริเวณนั้นถึงแม้ว่าจะน่ากลัวเพียงใดไซตามะก็ไม่กลัวหรือไม่รู้สึกอะไรเลยครับน่าเออเออเพราะว่าไม่รู้สึกอะไรแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไซตามะนั้นจริงจังกับสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะทำให้หัวร้อนหรือทำให้ตื่นเต้นก็ตามไซตามะจะรู้สึกจริงจังกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาทันทีครับมันมีด้วยเหรอผมบอกไว้เลยครับว่ามีอย่างแน่นอนเพื่อนๆก็ลองตอบผมด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าเอ๊ะมันใช่อย่างที่ผมพูดหรือไม่และมันมีสิ่งอื่นที่มันมากกว่าที่ผมพูดหรือไม่ครับที่ทำให้ไซตามะจริงจังก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะสิ่งที่จะทำให้ไซตามะรู้สึกตื่นเต้นอย่างแรกเลยต้องพูดถึงการซื้อของลดราคาครับเพราะมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ไซตามะมีอยู่เพราะตัวของไซตามะเองเป็นพนักงานที่ตกงานใหม่ๆครับเรียกได้เลยว่าต้องประหยัดแบบสุดๆเลยทีเดียวอะไรที่ประหยัดได้ไซตามะก็จะจริงจังแบบสุดๆซื้อของราคาถูกแต่คุณภาพดีแม้แต่กระทั่งจับมนุษย์ประหลาดมาเป็นอาหารไซตามะก็รู้สึกจริงจังเอามากๆเลยทีเดียวครับเรื่องของลดราคาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไซตามะรู้สึกเครียดด้วยเช่นเดียวกันนะถ้าหากไซตามะคิดว่าตัวเองกำลังจะพลาดของลดราคาแล้วหรือไปไม่ทันไซตามะจะรู้สึกหัวร้อนหรือเครียดหรือเศร้าขึ้นมามีอาการเหล่านี้ขึ้นมาทันทีครับเพราะไซตามะจริงจังกับการซื้อของลดราคามาก ที่พวกเราสังเกตได้แบบชัดเจนเลยนั่นก็คือช่วงเวลาที่ต่อสู้กับด้วงแห่งบ้านวิวัฒนาการไซตามะเนี่ยรู้สึกเอ๋อไปเลยทีเดียวครับจากคำพูดของเจ้าด้วงอาชูราคาบุโตะว่าจะทำลายเมืองจากวันเสาร์นี้ไปถึงวันเสาร์หน้าหนึ่งสัปดาห์เต็มๆไซตามะเนี่ยถึงกับช็อกเลยทีเดียวนะไม่ใช่ช็อกกับการทำลายเมืองหนึ่งสัปดาห์เต็มๆครับไซตามะเพิ่งรู้ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์และเป็นวันสุดท้ายของของลดราคาด้วยมันไม่ทันแล้วอะเศร้าแบบสุดๆตูม ระบายอารมณ์กับด้วงอาชูราคาบุโตะครับสงสารด้วงเลยสิ่งที่ทำให้ไซตามะรู้สึกจริงจังในลำดับต่อมานั่นก็คือการที่ไซตามะหัวร้อนย้ำอีกรอบว่าไซตามะคือพระเอกของเรื่องของวันพันแมนแต่เป็นพระเอกที่โคตรจะหัวร้อนมากๆเลยทีเดียวแทนที่ว่าจะเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกพระเอกในฝันของใครหลายๆคนเป็นคนที่พึ่งพาได้แต่สำหรับไซตามะแล้วมันไม่ใช่เลยไซตามะกลับเป็นพระเอกที่โคตรจะหัวร้อนถือว่าเป็นพระเอกที่หัวร้อนเบอร์ต้นๆของอนิเมะเลยก็ว่าได้ผมกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะทำให้ไซตามะรู้สึกหัวร้อนแล้วอะไรบ้างล่ะที่ทำให้ไซตามะรู้สึกหัวร้อนจนต้องจริงจังครับมันมีหลายเรื่องจนผมเนี่ยแทบจะนับไม่ไหวเลยครับว่าไซตามะหัวร้อนกับเรื่องอะไรบ้างเพราะว่าไซตามะเป็นคนที่หัวร้อนเยอะและหัวร้อนไวจริงๆแต่มันก็มีบางเหตุการณ์ที่เพื่อนๆนั้นจดจำเลยทีเดียวครับกับการหัวร้อนของไซตามะจนทำให้ไซตามะต้องจริงจังอย่างแรกเลยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือการตบยุงการปะทะและการต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างไซตามะกับยุงไซตามะเนี่ยตบยุงแต่มันไม่ตายเลยทำให้ไซตามะรู้สึกหัวร้อนแบบสุดๆสุดท้ายไซตามะก็เอาความโกรธนั้นมาลงกับน้องยุงสุดที่รักของผมแม่ไม่น่าเลยต่อมาสิ่งที่ทำให้ไซตามะรู้สึกหัวร้อนนั่นก็คือการที่ใครสักคนหรือการที่มีคนนั้นมาดูถูกหัวเม่งเม่งเป่งประกายตีบวกสิบสองแสงเปล่งประกายอย่างกระล่างอันติเลยทีเดียวคือบอกได้คำเดียวเลยว่าเล่นที่ไหนก็เล่นได้แต่อย่ามาเล่นหัวเม่งเม่งเปล่งประกายของไซตามะเป็นพอพี่โล้นผ้าคลุมรับไม่ได้เลยทีเดียวครับแม้แต่กระทั่งการเอาค้อนยางมาตีหัวบ่อยๆเนี่ยไซตามะก็หัวร้อนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะถ้าไม่เชื่อเนี่ยไปถามซิลเวอร์แฟงได้เลยเพราะเกือบตายจากค้อนยางที่ไซตามะทุบใส่หัวมาแล้วครับถ้าไม่หลบเนี่ยมีเข้าโรงพยาบาลไม่เข้าโรงพยาบาลก็ตายเลยไซตามะหัวร้อนเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆครับแผ่รังสีอำมหิตแบบสุดๆและประเด็นสุดท้ายที่ทำให้ไซตามะรู้สึกจริงจังกับสิ่งเหล่านั้นหรือการต่อสู้ประเด็นนี้มันจะถูกเชื่อมโยงในตอนต่อไปด้วยเช่นเดียวกันผมมาเพื่อสิ่งนี้ครับเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยอย่าลืมกดเก้าเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังมาถึงตรงนี้ด้วยสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างไซตามะกับกาโร่จากความจริงจังของไซตามะสิ่งนั้นนั่นก็คือเป้าหมายครับเป้าหมายที่ทำให้ไซตามะจริงจังมันจะเกิดขึ้นจากสองแบบนั่นก็คือแบบแรกจากไซตามะเองอย่างที่สองคือจากคนที่อยู่รอบข้างไซตามะยกตัวอย่างเช่นคิงหรือยกตัวอย่างจากคนที่เพื่อนๆคิดถึงนั่นคือโซนิกและในอนาคตจะมีกาโร่อีกคนหนึ่งครับที่สร้างเป้าหมายให้กับไซตามะจริงจังไซตามะเคยสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองอยากจะเป็นฮีโร่ที่ปกป้องคนอื่นจนในที่สุดไซตามะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกจากการจริงจังออกกำลังกายวิ่งทุกวันแล้วก็ อดข้าวอดน้ำแล้วก็ไม่เปิดแอร์นั่นมันหมายถึงความประหยัดยังไงไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะแต่มันเป็นอะไรที่ไร้เหตุผลแต่ก็จริงจังแบบสุดๆจนทำให้ไซตามะนั้นแข็งแกร่งแบบสุดๆด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่สองคือเป้าหมายจากคนอื่นยกตัวอย่างเช่นการท้าทายให้ไซตามะทำสิ่งนั้นให้ได้คนที่สร้างเป้าหมายให้กับไซตามะบ่อยๆนั่นคือตัวของคิงครับบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเล่นเกมท้าทายไซตามะให้เอาชนะตัวเองให้ได้แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าอย่างไรก็ตามไซตามะก็ไม่สามารถข้ามผ่านคิงได้เลยแถมยังได้ความหัวร้อนกลับคืนมาแทบทุกครั้งไปหงุดหงิดยิ่งกว่าเดิมอีกครับเอาชนะคิงไม่ได้เลยไม่ว่าจะจริงจังแค่ไหนแล้วก็ตามไซตามะก็ข้ามผ่านคิงไปไม่ได้จริงๆคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรอีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือตัวของโซนิกโซนิกท้าทายให้ไซตามะเอาจริงกับตัวเองบ้างแต่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าหากไซตามะเอาจริงหรือต่อยไปที่โซนิกโซนิกมีเละอย่างแน่นอนไซตามะก็เลยใช้วิธีอื่นนั่นคือการโชว์อะไรบางอย่างแบบจริงจังให้กับโซนิกได้ดูสิ่งนั้นนั่นก็คือการกระโดดสลับข้างไปมาและการกระโดดสลับข้างไปมามันก็ทำให้โซนิกเห็นแล้วครับว่าความจริงจังของไซตามะแค่การกระโดดสลับข้างไปมามันก็เกิดพลังอย่างมหาศาลสลบแน่นิ่งไปเลย อ๋ออีกคนนึงเนี่ยผมลืมไปนะครับมีจีนอสด้วยนะที่ท้าทายให้ไซตามะเอาจริงเกือบตายส่วนประเด็นระหว่างไซตามะกับกาโร่มันเป็นเรื่องของอนาคตผมก็พูดไว้นะที่นี้เลยนะครับว่าถ้าหากเพื่อนๆคนใดมาจากอนาคตก็อย่าลืมบอกผมด้วยเช่นเดียวกันนะว่ากาโร่จะทำให้ไซตามะจริงจังได้อย่างไรด้วยวิธีการไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนๆคนอื่นๆที่อยู่ในโลกปัจจุบันด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับเพื่อนๆที่มาจากอนาคตเห็นอนาคตเรียบร้อยแล้วพิมพ์ข้อความบอกกันด้วยส่วนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบแล้วครับถ้าหากไม่ครบอย่างไรเพื่อนๆก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะส่วนถ้าหากใครไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกก็ได้เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบก่อนที่จะร่ำลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับแล้วพบกันใหม่กับชีส เอ อาร์ Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับรักทุกคนจริงๆ